สวัสดีครับทุกคน เช้าๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาให้ปุ๋ยครับ ให้ปุ๋ยกับฮอร์โมนนะครับ ฝรั่ง ที่ปลูกไว้นะครับ ให้ปุ๋ยแล้วก็ฮอร์โมน ผ่านระบบน้ำหยดนะครับ ทุกคนที่ทุกคนเห็นณตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นบรรดาฮอร์โมนต่างๆนะครับ ที่ผมได้ทำเอาไว้นะครับ นี่ก็ผ่านระบบน้ำหยดถังแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ผ่านไปทางนั้นนะครับ เนี่ยฮะก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ก่อนอื่นเลยนะครับ ทุกคนก็จะพามาดูหลุมหมักปุ๋ยครับ อันนี้แหละคือหลุมหมักปุ๋ยนะ ผมก็จะเอาปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้ควาย เอามาใส่ไว้นะครับ เอามาใส่เป็นหลุมทำเป็นหลุมแบบนี้ทำเป็นหลุมแบบนี้แล้วก็เอาขี้ควายมาใส่นะฮะ จากนั้นผมก็จะเอาน้ำมาแช่ไว้แล้วก็เติมพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ที่ได้ทำเอาไว้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ทำง่ายๆครับ นี่เลย ใช้ยังหมดแล้วเดี๋ยวจะหมดละนะครับทำไว้นะก็ทำไว้ตรงนี้เลย เอาน้ำนี่แหละทำง่ายๆ เดี๋ยวเราจะเอาพอเราแช่ไว้นะครับ อันนี้ผมแช่ไว้1 คืนแล้วนะครับ แช่ตั้งแต่เมื่อวานเอาน้ำใส่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเอาน้ำที่แช่ไว้เนี่ยนะครับ เอาไปผสมน้ำกับแทงข้างบนครับ เอาไปผสมน้ำกับแทงข้างบนแล้วก็ให้ปุ๋ยนะฮะโอเคก็เวลาเอาน้ำนะครับทุกคนก็ใช้อะไรก็ได้ครับ นี่มาตักแบบนี้นะฮะจากนั้นเราก็กรองครับ กรอง เดี๋ยวผมจะเอาเต็มถังเลยนะครับ ก็จะเอาน้ำปุ๋ยไปผสมกับน้ำบนแท้งนะ ก็เอาน้ำปุ๋ยแบบนี้นะครับ พืชมันก็จะดูดซึมได้ง่ายหน่อยนะครับ ผสมน้ำเข้าไป ก็รอบโคนต้นเราก็ให้นะฮะ ไม่ใช่ว่าไม่ให้ รอบโคนต้นเราก็ให้เหมือนเดิม แต่เราจะผสมปุ๋ยแบบนี้ไป เพื่อเจือจาง เป็นการหมักปุ๋ยไปในตัวด้วยนะครับ นี่ แล้วปุ๋ยแบบนี้นะครับ เวลาเราหมักนะ เวลาเราเอาน้ำใส่นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะใช้น้ำตรงนี้นะครับ ผสมได้เป็นเดือนๆเลยครับ นะ เจือจางปุ๋ย พอครบเดือนเสร็จนะครับ เราก็เอาปุ๋ยตัวเนี้ย ค่อยเอาไปใส่นะครับ ค่อยเอาไปใส่โคนต้นนะครับ โคนต้นในพืชที่เราปลูกนะ มันจะได้ คือเราผ่านการหมัก ผ่านการเจือจาง ผ่านการอะไรแล้วนะครับ เขาเรียกมันเย็นแล้วนะครับ มันไม่มีการหมักแล้วนะครับ มันก็ไม่ทำลายพืชเรา ประมาณนี้ ที่เหลือเราก็ใส่คืน โอเค เราจะเอาเต็มถังตรงนี้นะครับทุกคน เราได้ปุ๋ยเรียบร้อยครับ ปุ๋ยน้ำ นี่ จากนั้นเราขึ้นมาครับ นี่ เอามาใส่ถังตรงนี้ พวกนี้ผมก็จะใส่พวกฮอร์โมน เดี๋ยวเราใส่เลย เดี๋ยวปุ๋ยน้ำตรงนี้นะครับ ผมก็จะเอามาใส่ถังนี้ เดี๋ยวภาพมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับทุกคน ถ่ายคนเดียว จะยังลำบากหน่อยนะครับ ถ้ามันล้นๆไปเราก็เอาไปใส่ถังอื่นนะครับ ตักน้ำไปใส่ถังอื่นไว้นะ เท ผสมลงไปเลยนะครับสำหรับ น้ำขี้วัว น้ำขี้ควายหมัก ขี้อะไรก็ได้หมักนะครับ ก็ผสมเข้าไป นะครับทุกคน ถังต่อไปนะครับทุกคนหลังจากที่เราเติม พวก น้ำปุ๋ยไปในถังใหญ่เรียบร้อยนะครับถังต่อไปนะครับ ถังนี้นะครับผมก็จะเติม พวก ฮอร์โมนนะครับ นี่อันนี้ฮอร์โมนไข่ บำรุง ผมก็จะเทใส่ตรงนี้ก่อนนะครับเอาน้ำใส่นะทุกคน เพื่อละลายก่อนนะครับฮอร์โมนไข่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็ประมาณ1แก้วครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งไว้ก่อน จากนั้นนะครับผมก็จะเติมฮอร์โมนนมสดลงไป เขย่าก่อน นี่ เติมเข้าไป เติมเพื่อละลายนะทุกคน เพราะว่ามันจะมีตัวนี้อยู่นี่เห็นไหม เดี๋ยวมันจะไป ตัน พวกหัวฉีด ที่ฉีดที่น้ำ ก็ผสมผสมผสมนะ ผสม ผสมให้แตก ตัว คนๆเข้าไปครับ นี่ครับ คนจนเป็นแบบนี้นะครับฮอร์โมนไข่ฮอร์โมน นมสดจากนั้นเราก็เอาตัวเนี้ยกรองไปอีกทีครับเทลงไปเลยครับ นี่เห็นไหมที่ผมบอกมันจะเป็นกากๆอยู่ ก็ ละลายเข้าไปครับ ค่อยๆละลายครับ กากนมที่เราหมักนะฮะ โอเคอันนี้ทิ้ง เดี๋ยวมันไปตัน จากนั้นนะครับ ถังนี้นะฮะ ผมก็จะเติม จุลินทรีย์จาวปลวกครับ ที่จริงใช้ประมาณสักครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ อันนี้ผมมีเยอะครับ ผมมีเยอะใช้เยอะ มีหลายแซบหลายครับ เพื่อนบอกว่ามีหลายแซบหลายนะ ไม่ต้องห่วง <laughs> มันเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะครับ เป็นจุลินทรีย์เย็นนะ พวกนี้ เราก็ใส่เข้าไปครับ จุลินทรีย์จาวปลวก ใส่ถังเดียวกับพวกจุลินทรีย์ที่มัน ใช้ในการหมักเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ เรียบร้อย เรียบร้อยสำหรับถังนั้นนะครับ ใครมีถังเดียวก็ใส่รวมกันได้เลย อันนี้ผมแยกให้ดูให้เห็นนะครับ ทีนี้ เรามาดูถังนี้ครับ ทีนี้เรามาดูถังนี้ ทุกคน ถังนี้ผมจะใช้ นี่เลย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับถังนี้ เดี๋ยวพานี่คลิปจะยาวนะครับ อันนี้มา ทำให้ดูนะครับเผื่อใครมีไอเดีย เกษตรฉบับขี้เกียจนะครับ ผมก็จะรวมกันแบบนี้แหละ นะ ล้างๆมันหน่อย จะได้เอาขวดไปใช้ใหม่นะครับ ใครมีพวกจุลินทรีย์ที่จริงพวกจุลินทรีย์มันใส่กันได้หมดนะครับ มันใส่กันได้หมดนะ อันนี้ผมก็แยกไว้เป็น มันมี3อันผมก็แยกไปนะฮะ โอเคจากนั้นนะครับ ผมก็จะใส่น้ำส้มควันไม้เข้าไปด้วย นะบำรุงรากบำรุงอะไรไปด้วย อันนี้ไม่ต้องเยอะครับประมาณสัก1แก้วนะครับน้ำส้มควันไม้1แก้วนะครับ อันนี้ของแท้ ดำๆแบบนี้ครับ กลิ่นนี่โคตรฉุนนะ ประมาณแค่นี้พอละผมใส่แค่นี้ ไม่ใส่บ่อยๆ คนคนคน คนนิดนึง อันนี้ก็คนนิดนึง โอเคทุกคน เรียบร้อย ก็สรุปง่ายๆนะครับทางนี้ผม ทางเนี้ยถังใหญ่เนี่ยครับ ผมใส่ น้ำหมัก ปุ๋ยหมักนะครับ น้ำปุ๋ยหมักนะครับ น้ำปุ๋ยขี้วัวเข้าไป ปริมาณเนี่ยนะครับ ก็กะกะดูครับ เพราะว่าใส่เยอะมันก็เข้มข้นนะทุกคน ดูพืชเราด้วยนะครับ ว่าเขาต้องการมากแค่ไหนเราก็ใส่ไป ที่จริงใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยนะ ทางนั้นก็จะใส่ฮอร์โมน นมสดฮอร์โมนไข่แล้วก็ จุลินทรีย์จาวปลวก ทางนี้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับน้ำส้มควันไม้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะปล่อย ผ่านไปตาม สายให้ทุกคนได้ดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ เราก็ค่อยๆให้ ตอนนี้ผมให้ตอนเช้านะครับ ที่จริงให้ตอนเย็นก็ได้นะฮะ เรามีเวลาให้ตอนไหนเราก็ให้ ยกเว้นแดดๆหน่อยนะครับ แดดๆไม่ต้องให้นะครับ อันนี้มันแดดอ่อนอยู่นะครับ ตอนเช้า เดี๋ยวเราลองเปิดวาล์วกันดูนะครับ เปิดวาล์วแรกกันนะครับ ก็จะเป็นระบบน้ำ เล็กๆนะฮะ ผ่อนแรงเราไป ไม่ได้ดีเลิศอะไรมากมาย ก็ใช้ได้ครับ เปิดไปเลย นี่ พวกนี้เราก็หาความรู้เอานะครับ ว่ามันใช้ประโยชน์ใช้งานทำอะไรยังไง มันก็ช่วยได้อยู่ครับ ช่วยให้น้ำมันแรงขึ้นได้อยู่ครับ เดี๋ยวน้ำมันก็จะไหล นี่ นะ มันก็จะออกมาประมาณนี้แหละทุกคน เราก็ให้ เป็นน้ำหยดไปเรื่อยๆนะ แบบนี้แหละ นี่แหละ เดี๋ยวตอนเย็นเรามาลดอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเรามาลดน้ำอีกที ลดน้ำให้ชุ่ม อันนี้ก็บำรุงเขาตอนเช้าก่อน น้ำอย่าให้ขาดนะ แต่ว่าลดเยอะไปก็ไม่ดีครับ ต้องมาสังเกตดินด้วยครับ อันนี้ก็ผ่านการกินของแมง ผ่านการกินของแมง ก็ที่มาเดินเก็บตอนกลางคืนนะครับ แมงกินูนกินใบ อันนี้มันดีขึ้นนะครับ มันก็เริ่มฟื้นตัวแล้ว เพราะว่า เราใส่ใจนะฮะ เรามาเดินเก็บ เราไม่ได้ฉีดยาสารเคมี ก็เป็นการเกษตรฉบับ คนขี้เกียจ <laughs> ก็ให้อะไรทาง น้ำหยดอย่างนี้ไปได้เลยนะครับทุกคน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคลิปนี้ เราก็ไม่ต้องไป เดินรถหรือว่า ใครทำระบบน้ำเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะ มันก็ผ่อนแรงเราได้อยู่นะทุกคน ก็ เรียบร้อยครับทุกคน การให้ปุ๋ย ให้ฮอร์โมนทาง ระบบน้ำ เป็นระบบน้ำมินิของผมนะครับ เป็นระบบน้ำที่ช่วยผ่อนแรงดีกว่า เรียกว่าผ่อนแรง <laughs> มันก็ไม่ได้สมบูรณ์อะไรมากมาย เป็นตัวอย่างของใครนะครับ โอเค ก็ ผมก็จะให้อะไรประมาณแบบนี้แหละครับ บางวันผมก็จะต่อ เป็นสายยางไปรดนะครับ เพื่อละลายปุ๋ยที่เราใส่รอบโคนต้นนะฮะ ก็จะเป็นแบบนั้น เดี๋ยว ผมก็จะพยายามทำคลิปแบบนี้นะครับ เผื่อเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะ พยายามทำคลิปแบบนี้ก็นำเสนอคุณ ทุกท่าน ได้รับชมกัน นะครับ ก็ อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับ ถ้าใครชอบเยอะก็อย่าลืมกดติดตาม ถ้าใคร เฉยๆก็ไม่เป็นไรครับ ก็ดูๆไปนะ พอเป็นความบันเทิงเล็กๆน้อยๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ TKD2751 นะครับ เป็นช่องเล็กๆนะ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ